สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า วิธีแก้จิตฟุ้งซ่าน จิตหดหู่ ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ <coughs> วิธีแก้จิตฟุ้งซ่านจิตหดหู่หรือซึมเศร้าเนี่ยเพื่อนๆ สิ่งพวกนี้พระศาสดาบอกว่าสติเนี่ยมีประโยชน์ในที่ทั้งปวงเพื่อนๆ ถ้าจะใช้ตัวเดียวแก้ก็คือสติ เพราะสติจะมีด้วยการฝึกกายคตาสติหรืออานาปานสติเพื่อนๆ ก็สำเร็จประโยชน์หมดนะฮะ จิตหดหู่พระศาสดาบอกว่าอย่าไปทำสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะนะฮะ จิตฟุ้งซ่านอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ทำสมาธินะฮะ บอกวิธีแก้ในแต่ละแบบเพื่อนๆ แต่ก็บอกวิธีแก้ในอาศัยเครื่องมือเดียวคือสติเพื่อนๆ ก็จะมาสรุปท้ายของพระสูตรนี้ว่าสติเนี่ยมีประโยชน์ในที่ทั้งปวง ใช้ได้ทั้งจิตฟุ้งซ่านและจิตหดหู่เพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยเราฝึกสติ สติจะฝึกได้เนี่ยสมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ <coughs> เห็นเวทนาสัญญาวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราก็มาจับสมาธิภาวนา ตัวที่3ใน4ประเภท สมาธิภาวนาที่เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน เป็นเพื่อญาณทัศนะเป็นเพื่อสติสัมปชัญญะเป็นไปเพื่อสิ้นอาสวะ เราก็ฝึกสติตรงนี้ก่อนได้นะฮะ เราเห็นเวทนาคือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาก็รีบวางรีบทิ้งนะฮะ อยู่กับลมเข้าไว้ <coughs> เกิดสัญญาเกิดวิตกนะฮะ สัญญาน้อมนึกไปในอดีตรูปเสียงกลิ่นรสที่ล่วงไปแล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารที่ล่วงไปแล้ว ดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้ว คิดไปน้อมไปก็รีบวางเพื่อนๆนะฮะ เกิดปรุงแต่งขึ้นมาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึง เราก็ทิ้งไปนะฮะ ไม่สนใจ ก็เรียกว่าไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่มุ่งหวังกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และไม่งอนแง่นคลอนแคลนในธรรมอันเป็นปัจจุบัน ก็เรียกว่าเป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ มันจะมาเข้าเรื่องการภาวนาหมดเลยเพื่อนๆ เราทำอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ถ้าอย่างเช่นเรื่องซึมเศร้าในเรื่องที่คนที่เป็นนะฮะ ถ้าปฏิบัติแล้ว ก็จะทำให้รู้สึกสบายนะฮะ และยังเพื่อนๆที่ยังคิดว่ายังเป็นวิบาก เป็นเรื่องที่เราจะต้องเจออยู่อีกเนี่ย